ล่นสูง2 เมตร2 คนเลยครับของไทยเครื่องสนามแล้วก็โอ้โหได้แต้มเร็วเลยครับแป๊บเดียวครับมานะจันทุมาและเซ็งด้วยแพ้ไปด้วยครับ
ไปนอนแล้วครับ มานะมูยฟาวไม่ลงครับ
นี่เกิดจาก การที่ได้ turnover ของแกเบรียลโยโมครับ ยิงโทษครับ มานะจันทุมา เป็นอาจารย์ ตอนนี้เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ ABAC แล้วนะครับ
ครับ อาจารย์มานะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปหาอาจารย์มานะนะฮะ เจอลูกศิษย์อาจารย์เนี่ย
เคยเล่นให้กับรัตนบัณฑิตแล้วก็ Thailand Slammer มาก่อน
แหม
วันนี้แกเบรียลทำทั้ง2สกอร์เลยนะครับแต่โดน fast break กลับเร็วครับทิวเจริญป้องกันช้า
แม่มานะจะเอา <laughs> ไพพงษ์ไปอีกแล้วครับคนเดียวแล้วครับฟ้า เนี่ย layup สบายๆนะครับวันนี้คงจะเห็น fast break กันเยอะนะ มานะ มนเทียนไม่มานะอีกทีนึงไม่ได้ครับ
ต้องชูแล้วครับเวลาจะหมดแล้วโอ้โหสุดยอดเอานี้ไม่จับเป้านะครับพานุรัตน์
ไม่เล่นเองนะครับจังหวะนี้ มานะไปแล้วครับคนเดียวว่าเห็นทางโล่งครับ ทางโล่งมานะก็ มานะทำยังไงอภัยพงษ์อภัยมานะมาไม่มีปัญหาแล้วครับ สองประสาน อภัยพงษ์มาอีกแล้วครับ อภัยพงษ์มานะชูดไม่เรียบร้อยแล้วครับไปใหญ่แล้วครับสองหลักแล้วครับ
มานะจันทุมาเนี่ย
รณภพ หรือมานะอีกทีหนึ่ง โอ้ยฟาวลงครับ แหมเล่นเยอะนะวันนี้มานะ
ลูกนี้มานะฉลาดนะครับในการเอาพยายามเอาตัวกระแทกหาพื้นที่ก่อนกทมไทยเครื่องสนามเปลี่ยนเอาตัวป้องกันดีๆลงมาอีกคนหนึ่งแล้วนะครับก็คืออีวิ่ง ธีรยุทธทินใต้เพราะว่าเดิมเนี่ยก็มีปฏิภาณลงอยู่แล้วแล้วก็ดาลอนจอห์นสันเนี่ยถึงแม้เขาจะตัว2 เมตรก็จริงแต่ในหลายๆ play เนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะฉีกมาเล่นตัวนอกมากกว่า
ครับ
จะเล่นเป็น backcourt ด้วยซ้ำไปนะครับ
นี่ฮะจังหวะ3คะแนนของมานุรัตน์ครับ โอ้วันนี้
แต่ผมว่าไทยเครื่องสนามนี้ก็ป้องกันโอเคนะครับเพราะว่าในเนี่ยแน่นมากโอเค3แต้มมันเกิดขึ้นได้นะครับ
ยิงลงไปเยอะมาก
แล้วก็มานะครับ
นี่แน่นอนจริงครับ
ก็ตอนนี้นักเก่งไม่ต้องเล่นแล้วครับนักเก่งพักดีกว่าเหลือแค่4 นาทีเองครับ ช่องว่างก็อยู่ป้วนเปี้ยน20 แต้มแบบนี้ครับ
เพื่อนไปไหนหมดแล้วครับ เดี๋ยวเซตแผนแล้วครับ เอามานะไม่แล้วไปเองแล้วมานะเล่นเองเลยชุดลงไปครับ
โอ้โหสวยครับเช็ดแป้นลง
บาวก็เหนื่อยแย่ครับเพราะว่าต้องเล่นเกมรุกด้วย
มานะครับจ่ายเลือกสวยครับสุภกิจเอา steal ได้ครับเอาละครับจ่ายจังหวะนี้โอ้ยได้ไหมได้ไหมเอาหน่อยนะแล้วก็ทันไหมครับ
โอ้ 2-1 ทันครับได้จากมานะนะฮะ
แม่ เอาละครับจบไปครึ่ง
เอาครับเควิน มานะ นี่แหละครับ
ความเก่าก็มีประโยชน์ตรงนี้ครับ
เนี่ยครับไฟฟ้าไม่ค่อยป้องกันวงนอกเท่าไหร่ครับอ้าวไฟบอลมาให้แล้วไปโดนชนก่อนด้วยนะครับเก็บบอลครองบอลไว้กับตัวใต้แป้นใครก็ทำอะไรไม่ได้
จ่ายสอดสวยดีครับ
เป็นรองอะไรครับ ได้เรื่องของสายตาการอ่านเกม
มานะครับ <laughs> นี่เป็นไงมานะจันทุมา
ต้องเปลี่ยนอามานะจันทุมาลงมาครับเอาตัวเก่ามาคุมบอลครับ โอ้มานะจ่ายสวยครับ
หลอกกันดื้อๆเลย ไปมาที่มานะโอ้ยฟาวลงด้วย
นี่แหละครับ ความเก๋า
ดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่เล่นมาแล้วนะครับ
ครับ นี่ครับมานะก็ดึงนิดนึงรอจังหวะครับแล้วก็ กระโดดชูตเลยครับ
ด้วยความรวดเร็วแล้วก็ยังขึ้นนำอยู่นะครับสำหรับโมโนทิว
เควินฮิลโดน double team ครับ เล่นด้วยครับไม่ใช่ไม่เล่นเล่นครับ
โอ้
โอ้นี้จังหวะนี้สวยครับจัน
ง่ายขึ้นแล้วก็เคลื่อนบอลได้ง่ายขึ้นนะ
มาแล้วจันทุมาครับจำเองจัง สวยงามครับ จำที่เส้น